สบายดีพี่น้อง แป้งลูกนะกว่าคากล้องคุณผู้โอ้ยหยัดถึงหูตัวหูตัวเอง บางมิวกี้มีความพยายามอยากใส่แว่นพ่อ เฮ้ย
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ดังแต่บ่มีอีกใส่แว่นใหญ่อีกผู้เอามือออกวันนี้เอามือออก
ตบมือกันนี่
เอาสวยสวัสดีจ้าปาลุงก่อนสวัสดีจ้าปาลุงไงไว้
นี่จ้า
ทุจ้าปาลุง
นี่จ้าไว้ตุจ้า
ทุจ้าจับมือลูกให้นะ
ตุจ้าตุจ้านี่ตุจ้าตุจ้าแบมือ
คำบ่บอกแล้วก็ลืมได้มิวกี้ได้
มือตุจ้าตุจ้า
ทุจ้าสวัสดีจ้า
เออจุบานจุบาน
จุบันจุบันจุบันอืมบาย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  บายบายอืมใส่แว่นช่วยให้เบิ่ง
หอมพอนะ หอมเนี่ยหอมเนี่ย
หอมพอ
หอม อืมครั้งนี้
อื มข้างนี้ข้างนะ
ครั้งนี้ป่ะเนี่ย เอาอีกครั้งหนึ่ง
สนใจแว่นอยู่
อีกครั้งหนึ่งไว้
แม่ซื้อแว่นน้อยให้มันเป็นยางพลาสติก
เออหัวใส่หัว
มิวกี้ฮัก
เออเออ
<laughs> สวย สวยแต่ละมือละวันก็อยู่กับมิวกี้แล้วค่อย บอกเพิ่นไปข้างนอกแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ไป โอ้ยสีถึกมือค่ะอันเก่าออกแล้วถึกใหม่อีกอันนี้ เฮ้ยไผเห็ดชงพรมให้สะแพนบ่ เออข้างนี้ด้อยลงเลยสะแพนเห็ดชงพรมยังได้ให้เนี่ยฮะ
เขากวงเขากวงโอเค
แม่นบ่บ่แม่น สะแพนเห็ดชงพรมยังได้ให้ มักขนาดแปลกได้พี่น้องบัดซื้อให้มันก็บ่ลิ้นมันก็บ่ใส่ได้แว่นน้อยเด็กน้อยมันก็บ่ใส่ อันนี้ก็ลิ้นได้ชั่วคราวเวลาใส่ให้ลิ้นมันก็เอาออก มักขนาดเลย เห็นที่แต่บ่เห็นนะแว่นบ่ได้นี่จับมาใส่เบิด สวยบ่หันหน้ามาดูหันหน้ามาให้ปลาลุงเบิ่งหน่อยสวยฮะไว้ไว้ เพิ่นใส่บ่ค่อยเป็นดอกใส่ผิดๆถึกๆมันได้หนีบหูไว้ก็มี หนีบหูไว้เพิ่นใส่บ่ได้ถึกดอก ว้าวเท่อหลี เท่ <laughs> มิวกี้หันหน้ามาดูลูก เออเพิ่นก็มักใส่เนาะใส่แล้วก็บ่ปะใส่แล้วก็กินแล้ว โอ้โห ลองมันหักลิ้นเลย คนขี้ดื้อโอ้ยยาหลอดก็บ่ได้ซื้อมาไปบ้านหน้าซื้อยาหลอดมันทาแก้มให้นางน้อยก็มันเบิดแล้วอันเก่า ทรงผมอะไรเนี่ยบ่มิวกี้ฮะ ฮะ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวถอดอยู่ ใส่มันถึงหูได้ลูก รถคนดินเห็ดถนนเห็ดทาง ช่วงนี้ก็กำลังเห็ดทางหมู่บ้านเนาะ อ้าวอ้าวใส่บ่เป็นแล้วเอ้า โอ้ มื้อน่ะก็จับแว่นพ่อพลอยใส่มาใส่ เห็นอยู่หน้ารถ สวยบ่เฮ็ดจังได๋สวยเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเบิ่งแม่ใส่ให้ดีๆมา เบิ่งแม่ใส่ให้มาบ่ให้ใส่ให้ได้อยากใส่เอง จะพาเพิ่นไปเฮาใส่กันนี่ อ้ามันหงะออกมาที่ฮัก มันเฮ็ดไว้ใช่แล้วมันตั้งฮักฮะ จับขามันหงะออกสองข้างเด้มันก็ฮักแปลกโลด อันใดบ่ฮักมันก็เลิ่งเด้พี่น้องก็รวมเนาะใส่หัวใส่หัวผมนะมาเออผมนะมายุ่งไปเลย เออหุบมาป่าลูกหุบมาป่าในเสื้อแม่อันนี้นี่ เฮ้อ เอิ้นแม่แม่ แม่เอิ้นเป็นแต่แม่เอิ้นพ่อก็มา เฮ้ย คนนานเว้าเด้นี่ได้ ปีแปดเดือนแล้วมิวกี้ฮักก็ครบปีแปดเดือนยังเว้ายังบ่เป็นอยู่ บ่เป็นแต่แม่ ฮะ มันเลิงแล้วขนาดแม่ใส่ยังเลิงเชิญแล้วมิวกี้ใส่ ใส่ไฟใช้เบิ่งแล้วเอ้า เตรียมตัวสิไปเจ็บนางอ่ะนะ
สบายดีสบายดี
สบายดีจ้า
สบายดีจ้า
สบายดีจ้าเอ
เออสบายดีจ้าบลุงมึงมายัง
อ
ซักใช้อยู่ศาลาเลยบ่
สาระนี่แหละ ไปใช้สิไปเจ็บเจ็บเด้อมันนี้ไปชักยาวัคซีนเด้อมันนี้ กับพีเจมิวกี้บ่ได้ไปแล้วมิวกี้ซักครบแล้ว
เป็นงอเด้
มันสิให้แอกอากเนาะ มันใหญ่เลยเด้ ไปนอนเล่นถ่ายอยู่เปพุ่น มิวกี้ครบแล้วมีแห้งแน่เนาะมิวกี้
ฮะเด้
ยัง
หมากัด
โอ้ ลูกกึ่งปึ่งอยู่จะใส่ลูกหนึ่ง หูลูกหนึ่งก็คโลฮะปะอยู่ดินละมากัดลูกบานเพิ่นลูกบอลบางบอลเพิ่น
เฮ้ย
ลูกบอลน้อย เช้าผมช้ำจิก ยังห่าวอยู่ดอกหน้าตอนนี้ ไปจนหนักเอ๊ะเอ๊ะดิ้นบุ่มบึ้มแล้วนี่
ดิ้นชุดเล็กชุดเล็กได้
มันดิ้นลิ้นรอให้ว่าตัวน้อยเวลามันดิ้นเอามันไม่อยากอยู่เลยสองคนจับยังไม่อยากแพ้เวลาฉีดยา
สองคนสามคน
เออสามคนถึงหมอแม่พ่อแล้วก็หมอ ยังไม่อยากอยู่ สาวในแห้งงามที่แต่ผมไปเห็นศาลาวังเดือนหลังพาเพิ่นไปซักเข็มสุดท้ายฮะ เฮ็ดศาลาแหละหมอบ่ทันได้เฮ็ดไปซักแล้วเลยก็ยังจดยังเขียนยังอยู่
บ่ฮู้ว่าสิครบหรือบ่มาแปดเข็มแล้ว
ให้แอกแอก จักไปลองเบิ่ง
แปดเข็มแล้วคันมื้อนี้ซองกระซิบเข็ม
คำมื้อนี้ช่องก็ครบญาติลูกย่าไม่ทางตาเขาเพิ่นอยากใส่เพิ่นใส่ใส่บ่เป็น
ยะ แย่งกัน
ญาติแว่นกันอีกวันนี้เด้ๆ
ยายาลูกก็สิหักแล้ว
ๆโอ้ยมิกี้งะคามจนรวมพอแห้งมันมันงะออกของพ่อมัน ใส่บ่ได้เลยแหละเฮ้ยรวมรวมเอาไปให้พ่อไว้ลูกไว้ ให้พ่อไว้มิวกี้จับงะออกมาให้แว่นพลาสติกมันหัก ขึงกับปติ
หนึ่งสองสี่หกหกแล้วเนาะพี่จี
หื ม อืมเช้านี้เขาก็ได้แปดเข็ม สกี้เข็มที่สิบแล้วก็ยาแล้วครบแล้วก็จะ
สิบเข็มเลยเนาะ
สิบเข็ม
เคยใช้ก็ต้องซิปด้วยเคยใช้ก็ได้
อืม
ปลา
ขับมือนี่ซักเข็มเดียวก็คือไปอีกวันหน้านะเนี่ยค่ะขับมือนี่ซักซองก็คือครบโอ้โหหมอซักให้จะเข็มเนาะ
ครบเลยอีกปีสองปีอยู่แล้วมันนี่ใช้สี่เดือน
เออ เออ โต้ยพลอยใช้ไปซักยาด้วยลูก อยากไปนำพี่น้องเอ้ย เห็นไฟไปข้างนอกบ่ได้อยากไปนำพลอยใช้ไปฉีดวัคซีนลูก แพงไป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 อีลาบ่ไปลูกขึ้นเลยเด้รถน้ำเพาะกินนี่ก็ได้ ขึ้นรถน้ำเพาะเลยเด้ บ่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  ให้เด้ <laughs> มารถอีกแล้วฮักก็ขึ้นยาบ่ได้เฮิงนี้ แพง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 ไปอยู่น้ำเพาะมามาไม่อุ้มมา อยากไปนำ
อะไรให้เฮีย
อยากไปน้ำเขาให้ลิ้นรถแว่นนะจะได้มันก็รวมละ
หึอะไรให้เฮีย นี่ขึ้นรถบ่ หึ นี่ขึ้นรถบ่
ขึ้นรถ โอ้ยดึงขึ้นเห็นแต่ดากฮะ ชงฮะ
เยอะเยอะ
เช็ดน้ำให้ในน้ำตา
เอ้ยนี่น้ำตา เอ้ยใช่ใช่
อยากไปที่ที่บ่เห็นไผไปข้างนอกอยากออก ประตูเปิดไว้บ่ได้ได้เดี๋ยวนี้บ่ให้ออกเด็ดขาดเลยเพิ่นมักแล่นออกเด้ ต้องอัดสนิทอัดน้อยหนึ่งก็ดันออกได้เลยเมื่อกี้ รถก็เจ้าเห็ดทางรถคนดินวุ่นวันวุ่นวันอยู่ อันตรายแล่นออกทางค่ะ มันไม่ผลงะมันคามันจังซั่นแล้วมันจังเลิง มาสองตัวยังเห็นยังมีหางแบบๆอยู่
เห็นหนูเนี่ย ให้เห็นเนี่ย
เมื่อขึ้นประกัดสอบสอบเข่าอยู่หน้าบ้าน
ให้ไป ไปซักยาบ่
ขาดเบิดเท่าไรสอบยังบ่ได้จอดเลยค่ะ
ไปซักยาแล้วไปใส่บ่ หึบ่ย่านบ่ชักเจ็บ
มันเห็นหนูอยู่นะหันมันไปไล่หนู
ๆบ่ย่านบ่ชักเจ็บๆ
บ่จื้อดอกนี่ชักเจ็บเจ็บนี่เจ็บ
เอาจับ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 มามามาเอาเข็มมาเอาเข็มมา
เจ็บนี่ เจ็บมันเจ็บมัน จุบนี่
จับ
คุ้นคุ้นบ่
จุ๊บจุ๊บจับแขนนี่นี่จุ๊บ
มันไปเห็นชาลาแหละให้เราได้เช้านี่ เผื่อหมอสิซักให้เขายังเขียนใบนั่นใบนี่เพิ่นให้อย่างมาบ่ได้อยู่ได้เช้าจักเฮ็ดจังไดเนาะอุกอั่งใครเนี่ยแต่ซักครบแล้ว โอ้ยแว่นมีกี่ลิ้นมันยังกับบ่เรือนะ
โอ้ยมันก็
ใส่บ่ได้แล้วแหละ โอ้ใส่ได้บ่ไปงะออกมันจางหมดละ ฮะ เอ้ยสาวขี้ไห้สรุปแว่นกะฮักย้อนมิวกี้ยามันสิลงคอค่ะ ไปกัดมันเห็นอย่างนั้นนะ อุ๊บแต่ขี้ดินขี้หญ้าใส่หัวเองอยู่ โอเคนะพี่น้องประพรคลิปหน้าจังได้ก็ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมคลิปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีจ้ามิวกี้ฮานเอามาเอ้าเอ้าเอ้าล่มละ
นี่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 
อยากเอานี่มาใส่ให้แม่ มันใส่บ่ได้แล้วลูกสบายดีจ้าก่อนบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายไว้
ครับ
แล้วมันกลุ่มยัดใส่หมู ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
ไปดีเด้อพี่น้อง